และนี่คือเจ้า neta X ค่ะ รถไฟฟ้า B-SUV ที่เป็นรุ่นพี่ของ netav เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ โดยราคาคาดการณ์นะคะอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาท บวกลบนิดหน่อย แต่ถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยถือว่าดีงามมากๆ โดยที่เจ้าคันนี้เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าคู่แข่งอย่างเจ้า บี วาย ดี Atto สาม ซะด้วย เจ้า neta X คันนี้นะคะ คาดการณ์ว่าจะวางขายทั้งหมด สอง รุ่นย่อยเช่นเดียวกับ netav นั่นก็คือรุ่น Lite แล้วก็รุ่น Smart ค่ะ แตกต่างกันที่ออปชันนะคะ บางส่วนเขาจะมีความแตกต่างกันอยู่ แล้วก็ขนาดความจุของแบตเตอรี่เนี่ยแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะคะ สเปคแบตเตอรี่ณตอนนี้เปิดเผยออกมาในรุ่นท็อปแล้วว่าจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุ หกสิบสอง กิโลวัตต์ขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ ตัวเลขเคลมจากโรงงานนะคะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยทำได้ภายใน เก้าจุดห้า วินาที top speed หรือว่าความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ วิ่งได้ระยะทางไกลสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แน่นอนว่าวิ่งจริงเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สามร้อย ปลายๆนะคะ หรือ สี่ร้อย ต้นๆ แน่นอน คงต้องรอมาดูตัวเลขจริงนะคะ จากการวิ่งทดสอบดูอีกครั้งตอนเปิดตัวโดยไฮไลท์สำคัญของเจ้า neta X เนี่ยก็คือระบบความปลอดภัยค่ะ ใส่มาให้ถึง ยี่สิบเอ็ด อย่างด้วยกัน เดี๋ยวใหม่จะขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆสามารถกด pause แล้วอ่านกันได้เลย ภาพรวมงานดีไซน์นะคะ ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นน้องมากนักนะ design language ดูออกเลยแบบชัดเจนนะคะ ว่ามาจากค่าย neta ค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือเขามีขนาดใหญ่กว่าเดิมเยอะนะคะ พร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว ดิสเบรก สี่ ล้อค่ะ พร้อมกับราวหลังคาแบบ built-in พวกนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาทำให้กลายเป็นรถที่ดูมีความอเนกประสงค์มากขึ้น นอกจากมีดีที่ขนาดตัวถังอย่างเดียวนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆที่เหลือใหม่มองว่า neta เขาก็ใจปล้ำตามสไตล์ค่ายจีนค่ะ ของเล่นเยอะมากๆ เบาะนั่งคนขับนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทาง พร้อมกับบันทึกตำแหน่งหรือที่เรียกว่า Memory Seat ค่ะ เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยไฟฟ้า หก ทิศทางค่ะ เบาะนั่งด้านหลังพับแยกอิสระ หกสิบต่อสี่สิบ พร้อมกับที่วางแขนแล้วก็สามารถพับได้เรียบอีกด้วย เรื่องของความ Entertainment ต่างๆนะคะ หรือความบันเทิงเนี่ย เขาให้หน้าจอกลาง Full เอช ดี ระบบทัชสกรีนมาขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว User Interface แบ่งหน้าจอได้นะคะ ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายหรือว่า Wireless Charger มีมาให้ด้วยค่ะ พร้อมกับบลูทูธ สิ่งที่ต้องมารอดูหน้างานจริงๆเนี่ยคงต้องเป็นช่วงล่างนะคะ ที่ดูว่า netav ปัจจุบันทำได้ไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็คือตัว netav เนี่ยช่วงล่างเด้งมาก นั่งแถวหลังคือเด้งเหมือนสปริงเลยนะคะ หวังว่าใน neta X เนี่ยรุ่นนี้จะไม่มีปัญหาแบบรุ่นน้อง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับรถรุ่นใหม่ของ neta กันบ้าง คอมเมนต์แบ่งปันกันได้เลยนะคะ